ครับสวัสดีครับสบายสบายกับนายต้น tv ครับนะนะวันนี้เราจะมาแล่ปลากายกันวันนี้ จะให้น้าก้องช่วยแล่เพราะว่า เป็นมือแล่ประจำทีมของเรานะครับเนาะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันมาเลยกล้องคนละอันเลย
เอาขาออกก่อน
โอ้โห
เกล็ดกระจาย
เกล็ดมันละเอียดนะเนี่ย เราเกล็ดออกด้วยนะ
ลงทุน
เอาละครับจากการความคิดเห็นไม่ตรงกันครับว่าเนื้อปลาตัวนี้ได้กี่โล
เขาเรียกอะไรนะ การพนันเลยต้องมาเกี่ยวข้อง
ครับผมก็เลยต้องมาชั่งกันครับ
จ้างกันหาคนเลี้ยงเบียร์แล้วครับงานนี้
ครับผม
เอาละครับ
เจ็ดแปดเก้า
เอาแล้วนะครับ
พี่ชูเท่าไหร่นะ
สองโล
ต้องแยกต้องแยกกระมังด้วย
กด
อ่า
เฮ้ยเอาถุงถุงใส่ก่อน
ตาช่างหน่อยดิเออแบบเล่นเกมหน่อย
เอา เอาถุงถุงถุง
เดี๋ยวนะครับ
ผู้ชายอันนี้ต้องกดลงไปเออ
ถุง ถุงถุงหนูถุงถุงถุง
อ๋อ
เล่นให้มันเป็นหน่อยเล่นเกมไม่เป็นหน่อยเอออย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเทเนื้อไอ้หนู เดี๋ยวจะเทเนื้อใส่
โอ
แต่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 
้ กิโล
หัวสองกว่าวะดูดูแล้ว
เอา
โอ้โหสามโล
กะละมังกะละมังหนักกะละมัง กะละมังไปลงแล้ว
โอ้ยกระมังกระมังกี่ขีดดีกว่า
กระ กระมังให้โลหนึ่งเลยสองโลอีก
ไหนวะ
ยังไง
สามโลกว่า
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
กระ
ไหน
ใช่เปล่า
มันมันมันกรัมมัน
สองโลยังมันสองโล
แต่ช่างมันแค่สองโลเอง
ดำนะอ่านสีดำนะสีแดงไม่เกี่ยวนะ
ครับเนี่ยคือรอบเนี่ยคือสองกิโล กิโลนี้ได้แค่สองกิโลไม่ถึงนะได้โลกว่านะครับได้โล
กว่าเท่าไหร่ต้องชนะซะแล้วมั้ง
หนึ่งกิโล เกือบสามขีด
อีกแล้วเนี่ย ให้ลูกชายคนเล็ก
กล้องทำอะไรครับ
จะเตรียมเครื่องบดปลาครับ นี้ แน่แล้วขูดเรียบร้อยแล้ว
ไปไป รอบเดียว รอบเดียวพอ ความละเอียดนี่รอบเดียวใช้ได้เลยนะของไอ้เครื่องบดเนี่ย แต่ว่าความแข็งแรงมันไม่ได้ เจ็ดวิ ข้าวอันนี้คือเราบดแล้วเรียบร้อยครับทีนี้เศษที่เหลือจากการบดอยู่หน่อยนึงมันจะมีก้างเยอะ นี่ครับเราต้องใช้มีดสับไม่สามารถบดได้ นะครับมันจะคาอยู่ในเกลียวเดี๋ยวนี้เราจะไปสับแล้วก็มาเติม ครับ กุ้งเผากุ้งเผาครับ กุ้งเผากันเลย เมนูวันนี้เยอะครับต่อปลาก็ยังมีกุ้ง เดี๋ยวเราเผากันสดๆ เมนู กุ้งย่างเราเมนูแรก เรียก เรียกน้ำย่อยกันไปก่อนว่างั้น เอ่อเดี๋ยวปลากายเดี๋ยวเรามาเจอกัน ครับ เมนูเราวันนี้ครับปลากายก็ เราผัดฉ่า นะครับ วันนี้ บางคนก็บอกว่าไม่ได้ใส่โหระพาเราไม่ได้เอามานะโหระพาเราไม่ได้เอามาก็เลย ลืมใส่ไป อันนี้กุ้งเผาผัดชาปลาหมึกแล้วก็ทอดเชิงปลากาย เชิงปลากายทอดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเมนูหน้าเรามาดูกันว่าเราจะมีเมนูอะไรมานะครับ ช่วงที่เรามีโอกาสได้ไปออกทริปตกปลาเราก็จะ มีเมนูใหม่ๆมานะครับอันนี้ก็ได้ไปตกปลากายได้มาสองตัวนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่เราก็เลยได้ เมนูแค่นี้เนาะส่วนนี้ก็เสริมให้เพื่อนๆที่มาร่วม สังสรรค์ที่บ้านยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สบายสบายกับนายต้น tv บ๊ายบายครับ